ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ Hello one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะ ประจำในวัน เสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ขึ้นเก้าค่ำเดือนเจ็ด ปีเถาะวันนี้ก็สามารถทำการมงคลได้ นะเป็นวันตรงใจนะครับเออก็ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนี่ก็สามารถทำการมงคลได้วันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ เอ่อถ้าใครต้องการที่จะฤกษ์ที่ดีจริงๆก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับนะ เอ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นไหมข่าวแล้วมันปั่นข่าวปล่อย อันนี้มาดูอีกทีอ้าวลุงป้อมบอกไม่ไม่ทิ้ง อะไรนะยังยังยังทำงานการเมืองอยู่เอ๊ะแล้วข่าวมันออกมาได้ยังไงเห็นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณจำไว้เลยถ้าคุณเสพสื่อข่าวสารต่างๆเนี่ย ให้ฟังหูไว้หูเข้าไว้ดีสุด นะครับอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรง่ายๆนะ เออนะต้องดูข้อเท็จจริงก่อนนะครับเพราะว่าคือ <laughs> คุณก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ว่าจริงไม่จริงก็ไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นเป็นกลางก่อน ทางสายกลางไปก่อน นะ เออ อันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์เสริมดวงชะตาเรียกทรัพย์ก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือท่านจะใช้บริการเสริมเพิ่มเติม นะ ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม นะครับ รวมถึงในเรื่องของน้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาจากประเทศสิงคโปร์เลยนะ ของแท้ นะครับ ให้คุณติดต่อตามข้อมูลที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับนะ เออ โอเค เพราะฉะนั้นก็ จะมาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นข้าวเก้าค่ำเนี่ยมีลักษณะเหมือนขึ้นเจ็ดค่ำนะครับ แล้วก็จะเป็นอย่างรวดเร็วเลยก็คือความฝันจะดีหรือร้ายเนี่ย ก็จะเป็นจริงตามคำนาย นะครับ ตามคำทำนาย เออ โชคดี โชคดี นะ ฝันได้เงินก็ได้เงิน ฝันได้ทองก็ได้ทองนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวต่อมาเลย นะ จะมาพูดถึงในเรื่องของ การเสี่ยงเซียมซีประจำวันนะครับ กันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ เออ สาธุ ใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย มีเงินมีทองเข้ามาในวันนี้เถิด สาธุ รวย อ่ะ รวย เอ่อ ได้เซียมซีใบที่เจ็ดสิบสอง นะครับ โชคชะตาท่านในช่วงนี้สรรพสิ่งไม่ค่อยสมหวังนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องมีความตั้งใจมีความมุมานะต่อไป แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพศรัทธานับถือจะช่วยเหลือปกป้องคุ้มครอง นะครับ สิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้ขอให้คุณมีความขยันหมั่นเพียร นะ เออ หนักเอาเบาสู้คุณจะสมความปรารถนา มาพูดถึงในเรื่องของความรักของท่านเนี่ย คุณจะต้องตั้งอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง และคุณจะพบกับความสุข นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของ ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงแรกอาจจะขาดทุนนะ แต่พอคุณทำไปสักระยะหนึ่งคุณก็จะได้รับผลกำไรเกิดขึ้น นะครับ พูดถึงในเรื่องของการสมัครงานเนี่ย ยังไม่สามารถหางานทำได้ทันทีนะ ขอให้ท่านอดทนรอคอยสักนิดนึง นะครับ คะแนนสอบก็ยังไม่ค่อยดีนะ มาพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพ ถามถึงโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่นี้ อาการของท่านของท่านเนี่ยค่อนข้างหนัก แต่สามารถรักษาให้หายได้เป็นปกติ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรค โรคโลหิตจางนะครับ ร่างกาย อะไรกับหัวใจอ่อนแอนะ แล้วก็ระบบย่อยอาหาร เออ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวของคุณเองนิดนึง นะ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้นะครับ เพื่อเสริมดวงเรียกทรัพย์เรียกโชคลาภ นะครับ เออ โชคลาภทุกอย่างอะ เอามาทุกอย่างเลยไม่จะเป็นลาภลอยลาภปาก นะ นู่นนี่นั่น เออ เอาหมด นะครับ คุณเห็นไหมข่าวอะไรก็ไม่รู้ เออ ที่มีสำนักพราหมณ์ ที่บูชา อะไรอะ คล้ายๆประหลัดขิก แล้วก็โยนี <laughs> ของผู้หญิงอะ <laughs> แหมเขามีศิวลึงเขามีคือลักษณะเขาแบบนั้นเนี่ย เขา เขาเขาทำแบบสวยงามเพื่อบูชาอะไรเงี้ยนะเออแต่สำนักนี้มันโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ ใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนะ แล้ว ไม่มีไม่ใช่ว่ามีเฉพาะประหลัดขิกนะ ตาแป๋งยังมาด้วย <laughs> อันนี้ไม่รู้ไม่รู้เนี่ย แหม มันเป็นความเชื่อนะ สวัสดีนะครับ อาจารย์ขายที่ดินนะ หกสิบเจ็ดไร่สองงาน เก้าสิบสาม ตารางวานะครับ แล้วก็ที่ดิน เก้าไร่สามงาน ห้าสิบสาม ตารางวานะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะครับ ว่าดวงชะตาประจำในวันเสาร์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สีที่ดีประจำในวันนี้นะครับ แต่ว่ามีสีอะไรดีหรือไม่ดีบ้างนะครับ ในวันเสาร์นี้นะครับ สีที่ไม่ดีก็คือเป็นกาลกินีสัญจรก็คือสีเขียว นะครับ เขียวควรเว้นไม่ค่อยดีในวันนี้นะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีม่วง สีฟ้า สีแดง สีชมพู สีดำเป็นต้น นะครับ สีที่ดีที่สุดเลยก็คือสีฟ้าน้ำทะเล นะครับ สีรองลงมาคือสีแดงได้ อัญมณีก็คือเพชรนะครับ ใส่เพชรได้นะ ทิศที่ดีก็จะมีทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับ และมาพูดถึงในเรื่องของการใส่เสื้อผ้าชุดใหม่นะครับ ประจำในวันนี้นะ จะเปลี่ยนดีหรือไม่ดีนะครับ เอ่อ ถ้าคุณมีเสื้อผ้าชุดใหม่ในวันนี้นะครับ ไม่ควรเปลี่ยนนะ เพราะว่าจะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแลไม่ดีนะครับ ในวันเสาร์ สระหัวใหม่ในวันเสาร์ดีไหม สัพพะประสิทธิแลถือว่าดีนะครับ ตัดผมใหม่ในวันเสาร์ก็ถือว่าสัพพะประสิทธิแลดีด้วยเช่นกัน ตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วยนะครับ ทาน้ำมันในวันเสาร์ก็ถือว่าสัพพะประสิทธิแลด้วยเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าดีนะ และดวงชะตาตามวันเกิดประจำในวันเสาร์ในวันนี้นะครับ ในแต่ละวันเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ มาเริ่มต้นนะครับ คนที่เกิดในวันพุธกลางวัน คนเกิดในวันพุธกลางวันในวันนี้ถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นกาลกินีสัญจรประจำวัน นะครับ ถือว่าคนเกิดวันพุธกลางวันในวันนี้ เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเจรจาตกลงต่างๆ หรือคำพูดของเจ้าชะตาเนี่ยจะเกิดความเสียหายนะครับ หรือเกิดปัญหาให้เกิดขึ้นได้ แม้กระทั่งในเรื่องของการเสี่ยงโชค หรือการพนันขันต่อต่างๆ ก็มักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ หรืออาจจะขาดทุนได้นะครับ ในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของไหวพริบปฏิภาณเนี่ย สมองอาจจะไม่ค่อยแล่นนิดนึง นะครับ เพราะฉะนั้นพยายามพูดให้น้อยๆเข้าไว้ดีสุด หรือไม่พูดได้ยิ่งดีเลยในวันนี้นะครับถ้าหากมีเรื่องอะไรที่จะต้องตัดสินใจนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญอาจจะเป็นในเรื่องของงานหรือเรื่องใดก็แล้วแต่ ให้ระมัดระวังการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดนะครับ ในดวงชะตาในวันนี้นะ ต่อมานะครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำในวันเสาร์นี้ ดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์เนี่ยถือว่าเป็นสีประจำวัน นะครับ ถือว่าเจ้าชะตาจะมีรายได้ หรือการเงินจะหมุนเวียนทางด้านการเงินดีขึ้น จะมีเสน่ห์ต่อสังคมคนทั่วไปหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการแต่งตัวนะครับ ที่ไม่พิถีพิถันเท่าไหร่นักนะ แต่ก็กลับเป็นที่ชื่นชอบในหมู่สังคม ได้รับการกล่าวขวัญถึงนะครับ ว่าแต่งตัวดีมีเสน่ห์ทั้งหญิงทั้งชายนะครับ และคุณก็มีโอกาสได้รับรางวัลมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะ ดวงต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์นะครับ ประจำในวันเสาร์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ถือว่าเจ้าชะตาจะมีความมั่นคง หรืออาจจะมีที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่แบบรวดเร็วปุบปับนะครับ และเป็นที่ที่ดีด้วยนะ เป็นที่ยอมรับในสังคมคนรอบข้างนะครับ เพราะฉะนั้นเลยนะครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะมีเงินมีทอง มีความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตานะครับ และน้ำหนักก็มีโอกาสขึ้นด้วยนะครับ ดวงชะตาต่อมาก็คือดวงคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ประจำในวันเสาร์นี้ดวงคนวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆ ที่ต้องใช้ความชำนาญความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ความเป็นระเบียบเรียบร้อย จะเหนื่อยกับคนรอบข้าง ซึ่งเป็นผู้หญิงมักเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ขอให้มีความอดทนนะครับ ทำให้ดีที่สุดคุณจะประสบความสำเร็จในวันนี้ ดวงชะตาต่อมานะครับ ดวงคนที่เกิดในวันอังคารประจำในวันเสาร์นี้ ดวงคนวันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะ ผู้ชายหรือผู้ใหญ่ที่เป็นชายจะให้การสนับสนุนช่วยเหลืออุปการะ และเป็นที่พึ่งพาในทุกๆด้าน ผู้ที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน ส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยเพราะ ไม่ค่อยมีหางเสียงนะครับ แต่ก็จริงใจที่จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่นะครับ ดวงชะตาต่อมาก็คือดวงคนที่เกิดในวันเสาร์ในวันนี้นะครับ ดวงคนวันเสาร์เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความวิตกกังวลนะครับ กับปัญหาทั้งเรื่องเก่าและใหม่นะที่ประดังประเดเข้ามาโดยตลอด แม้กระทั่งคนรอบข้างก็มักจะนำเรื่องหรืออุปสรรคต่างๆ ให้ต้องคุ้มคิดอยู่เสมอนะครับ แต่เพราะฉะนั้นควรใจเย็นๆนะครับ เอออย่าไปคิดมากต่อสิ่งใดนะครับนะใช้ธรรมะข่มใจเข้าไว้ดีที่สุดนะครับ แต่ดวงคนวันเสาร์เนี่ยมักจะเป็นคนที่รอบคอบดีนะ เออถ้าดวงชะตาผู้ชายเนี่ยมักจะช้า แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมักจะรวดเร็วนะครับ เออในดวงชะตา ดวงชะตาต่อมาก็คือดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ประจำในวันเสาร์เนี่ยดวงคนวันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไร นะครับ ก็ถือว่าเป็นอายุสัญจรประจำวันนะคนเกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยต้องระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบการได้ยินได้ฟัง นะมักจะได้ยินไม่ค่อยชัดนะครับหรืออาจจะได้ยินไม่ค่อยถนัดจะต้องให้ผู้พูดเนี่ยย้ำคำพูดซ้ำอีกนะครับเออแล้วก็ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารลำไส้สมองตับด้วยนะครับดวงชะตาต่อมาคือดวงคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับประจำในวันเสาร์เนี่ยดวงคนวันพุธกลางคืนจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีบุคคลทั่วไปให้ความเคารพศรัทธาและเชื่อถือมากหรือแม้กระทั่งกลุ่มอันธพาลหรือผู้มีอิทธิพลก็ใช้การเคารพยำเกรงและยกย่องให้เจ้าชะตาเป็นผู้นำหรือเป็นที่ปรึกษาและในช่วงนี้เจ้าชะตามักจะเป็นคนที่ชอบข่มคนด้วยนะครับนะต่อมาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวประจำในวันนี้กันเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีอิทธิพลดาวพระศุกร์เนี่ย ดาวศุกร์ติดพิษสุนัขเนี่ยนะครับจนถึงเวลาประมาณ บ่ายสองโมงครึ่ง นะครับพอบ่ายสองโมงครึ่งไปแล้วดาวศุกร์ก็ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เออแล้วก็ตามมาด้วยต่อมาดาวพระจันทร์ ดาวจันทร์ก็จะติดพิษครุฑช่วงเวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปและยาวไปถึงกลางคืนเลย นะเพราะฉะนั้นถ้าใครทำงานกลางคืนเนี่ยนะครับยามราตรีเนี่ย นะถ้าเป็นลาอะไรนะถ้าเป็นผีเสื้อราตรี อะไรนะเพลงมันร้องไงวะ <laughs> จำไม่ได้นะ เออเพราะฉะนั้นก็เนี่ย ก็ระวังนะครับเอ่ออุบัติเหตุของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูง เพราะฉะนั้นก็เตรียมทางทางดูทางหนีทีไล่หรือบันไดหนีไฟไว้ด้วย นะ โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวจะมา เริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลยนะ ชาวราศีเมษถือว่าดวงชะตาคุณในวันนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาอุปสรรค ไม่ค่อยได้ดั่งใจถูกบังคับ นะครับเอ่อขอให้คุณอดทนเข้าไว้ดีที่สุดในเรื่องของการเงินการทองคุณในวันนี้ก็จะมีเงินมีทองมีโชคลาภเข้ามา ความรักของคุณนี่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับแต่ให้ระวังในเรื่องของคำพูดนะ แล้วก็อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภในดวงคุณเนี่ย นะครับในช่วงจังหวะนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาเหมือนกันแล้วก็คำพูด บางครั้งอาจจะเป็นคนที่พูดตรงหรือพูดแรง นะในช่วงวันนี้ชาวราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นคนที่ปากกับใจตรงกัน ในดวงชะตาและเป็นคนที่หัวดื้อหัวรั้นคิดทำสิ่งใดก็จะทำสิ่งนั้นสุดๆด้วย นะครับในเรื่องของ การงานเนี่ยดาวราหูก็ยังอยู่ในภพที่เสียต้องระวังในเรื่องของปัญหาอุปสรรคการใช้อำนาจนะครับการตรวจสอบหรือการถูกร้องเรียนเนี่ยต้องระวัง นะในเรื่องของการเงินการทองก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับแต่ความรักคู่ครองก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดี ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับ คือคุณก็จะมีความ อ่าสบายอกสบายใจมากขึ้นไม่ได้ทุกข์อะไรมากมายคุณก็สามารถปล่อยวางได้ในสิ่งต่างๆนะครับวันนี้คุณก็จะมีโชคลาภหรือวันนี้คุณอาจจะเป็นคน แบบว่ารักตัวเองอะนะเออนู่นนี่นั่นในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานย้ายงานหรือการเดินทาง ก็ได้นะครับความรักก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนิดหนึ่ง ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้ต้องระวังในนิดนึงในเรื่องของการเดินทางและอุปสรรคนะครับเงื่อนไขทางข้อกฎหมายต่างๆให้ดูในเรื่องของเอกสารแล้วก็เครดิตให้ดี นะครับในเรื่องของการเงินการทองถือว่า จะมีโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาที่ดี นะครับในดวงชะตาความรักก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ราศีสิงห์ถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ก็ต้องรอบคอบและระมัดระวังให้มาก นะครับอาจจะเกิดความเสียหายนะครับถ้าคุณประมาท นะแต่ถ้าคุณมีสติตลอดเวลา นะครับอันนี้ก็จะไม่มีปัญหาอะไร นะในด้านของการเงินการเงินการทองของคุณเนี่ย ก็ถือว่ามีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ให้ระวังในเรื่องของเครดิตนะครับเออความรักก็ระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก นะส่วนในเรื่องของ งานก็บอกไปแล้ว นะครับวันนี้คุณก็จะมีโชคลาภมีสิ่งที่ดีเข้ามา ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันถือว่าดวงชะตาคุณเนี้ยจะมีโอกาสที่ดีนะ มีโชคลาภและความสำเร็จมีโอกาสได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับทำให้คุณชื่นอกชื่นใจก็ได้ ในเรื่องของการเงินเนี่ย นะครับของคุณเนี่ยวันนี้ก็ดีนะครับการเงินดีนู่นนี่นั่น นะเครดิตชื่อเสียง นะครับรออีกไม่นานเดี๋ยวดวงชะตาคุณก็จะมั่นคงดีขึ้นนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ย นะครับถ้าใครทำงานเป็นทีมหรือทำงานใน กงสีหรือครอบครัวเนี่ยถือว่าดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร อาจจะเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง ด้านการเงินการทองจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี นะครับความรักก็ดีด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกดวงชะตาคุณให้ระวังในเรื่องของการถูกตัดหน้างาน บริวารอาจจะมีปัญหาต้องระวัง นะครับส่วนการเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะความรักก็ห่างๆสักนิดนึงนะครับแต่คุณจะดีช่วงสิ้นเดือนนะความรัก ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยกำลังรอคอยอยู่ นะครับคุณอาจจะรอคอยในเรื่องของงานความสำเร็จหรือสิ่งอะไรก็แล้วแต่ นะครับใจเย็นนิดนึงเดี๋ยวสิ่งที่ดีก็จะมาหาคุณขอให้คุณสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ ในด้านของการเงินการทองของคุณเนี่ยนะครับก็มีโอกาสได้เงินประสบความสำเร็จนะแต่ก็อาจจะมีรายจ่ายในเรื่องของสังคมหรือภาษีต่างๆนะครับ เออเพราะฉะนั้นคุณมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไรหรอกนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรถือว่าดวงชะตาของคุณอาจจะมีการทำธุรกรรมนิติกรรมสัญญาต่างๆนะครับ หรือเอกสาร ต่างๆก็ได้หรือข้อกฎหมายก็ได้ นะครับ ในด้านของการ เงินการทองของคุณเนี่ยถือว่ามีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องคนในครอบครัว นะทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านแต่ให้ดูในเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดี นะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ชาวราศีกุมดวงชะตาคุณเรื่องงานเนี่ยถ้าทำงานอาชีพเกี่ยวเกี่ยวข้องกับ อาชีพเฉพาะทางผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเนี่ยถึงจะดีครูอาจารย์ต่างๆนะครับ ในด้านของการเงินการทองวันนี้คุณก็จะได้เงินได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะความรักคู่ครองก็สนับสนุน นะครับ ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดี ในเรื่องของงานของคุณก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้าง นะขอให้อดทนและตั้งใจจะประสบความสำเร็จ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ชาวราศีมีนเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้เนี่ยนะครับคุณจะต้องเตรียมความพร้อม ให้ดีนะครับเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้า ลงตัวแล้วคุณก็สามารถลุยงานได้ประสบความสำเร็จ นะครับ ในด้านของการเงินการทองวันนี้จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนสนับสนุนที่ดีในเรื่องของการเงิน นะแต่ก็อาจจะมีปัญหากับบริวารอยู่บ้าง นะครับเออเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณให้ระวังในเรื่องเอกสารสัญญา ความรักการทะเลาะเบาะแว้งก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ครบ สิบสอง ราศีแล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ